ครับผมไมค์ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำ challenge Analog Horror ของ Helator ที วี แล้วนะครับ Analog Horror คลิปนี้มีชื่อว่า เอ่อ อะไรนะ ไข้ผีฮา สองพันยี่สิบสี่ Edition นะครับ โอเคครับถ้าพร้อมมาแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ฉันกลัว ฉันกลัวจะ
สถานีได้หยุดแพร่ภาพเนื่องจากคำสั่งจากรัฐบาล
อะไรตกใจหมดเลย แค่แป๊บเดียวเองก็เกิดเหตุฉุกเฉินแล้วนี่นะ
นี่คือระบบแจ้งเตือนฉุกเฉิน ระงับการออกอากาศรายการปกติทุกรายการ โปรดทราบ สิ่งนี้ไม่ใช่การทดสอบ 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 เราได้พบ ไวรัสบางชนิดที่ส่งผลต่อมนุษย์โดยตรง
ไวรัสอะไรวะ
เกิดการระเบิดของดวงตาและการสูญสลายของกล้ามเนื้อทั่วทั้งร่าง
โห
เราได้ให้ชื่ออาการดังกล่าวแบบไม่เป็นทางการว่า
โคตรน่ากลัวเลย
ไข้ผีห่า พบผู้ติดเชื้ออย่างน้อย ยี่สิบสาม ราย ในอำเภอขามสะแกแสง ด่านขุนทด ห้วยแถลง และปักธงชัย ในจังหวัดนครราชสีมา ประกาศนี้จะถูกแพร่ภาพไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์ที่ออกอากาศภายใต้คำสั่งของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ปัญหาคืออะไร นี่เป็นเชื้อไวรัสที่ถูกพบว่าระบาดเป็นครั้งแรกของประเทศไทย ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าการแพร่กระจายของโรคไข้ผีห่านั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากที่ใด รัฐบาลจึงมีมาตรการเบื้องต้นอันประชาชนพึงปฏิบัติตาม
อืมภาพแบบนี้โคตรน่ากลัวเลยครับเมื่อกี้ อันเนี้ยสุขาอนามัยก็เป็นสเปรย์
ดังนี้ ท่านสามารถทำอะไรได้บ้าง
กักตัวด้วยมันต้องกักตัวนะครับเพื่อนๆห้ามออกจากบ้าน
ห้ามออกจากบ้านในยามวิกาล ล็อกประตู หน้าต่าง หรือทางเข้าออกใดๆ
แบบนี้แค่นี้มันก็ง่ายๆทำได้อยู่แล้ว
ภายในบ้านของท่านให้แน่นหนา งดติดต่อ สัมผัส หรือช่วยเหลือผู้ติดเชื้อด้วยตนเอง ห้ามจ้องตาของผู้ติดเชื้อโดยตรง เนื่องจากมีรายงานมาว่า การส่งต่อเชื้อไข้ผีห่า สามารถทำได้ด้วยการจ้องตา และอย่าพยายามทำให้ดวงตาของท่านบอดด้วยตนเอง งดการใช้โทรศัพท์ โทรสาร เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด ให้ใช้ในเฉพาะเวลาที่จำเป็นเท่านั้น เบื้องต้นเป็นมาตรการพื้นฐานสำหรับป้องกันเชื้อไวรัสไข้ผีห่า โปรดติดตามสถานการณ์ผ่านประกาศจากทาง ใกล้ชิด
เฮ้ยตกใจหมดเลย
ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงคุ้มครองให้ทุกท่านปลอดภัย ประกาศจากพลเอกชาติชาย รัฐมนตรี
อะไรวะมีอะไรต่อไหมวะเฮ้ยตกใจหมดเลย ห้ามจ้องตานะครับเพื่อนๆ เมื่อเกิดการระเบิดของดวงตาสาร กัดหลั่งเลือด ของผู้ติดเชื้อ จะกระเด็น เข้าสู่เยื่อระบุอ่อนของผู้รับเชื้อ
ฟ้ามืดสวรรค์มัวนึกเกรงน่ากลัว
ด้วยเหตุนี้ไข้ผีห่าจึงไม่ได้ส่งผ่านเชื้อจากอาการจ้องตาโดยตรง แต่เกิดจากสารกัดหลั่งที่ระเบิดออกมาจากร่างกายของผู้ติดเชื้อและเข้าสู่กระแสเลือดผ่าน ผ่านไหนนะ ผ่านแผลเปิด
อกรัวใจสั่น ดังตะว
ระยะโรคไข้ผีห่าตามลำดับนี่ไงภาพปกตินะครับ
ันสูญ
อันนี้ ขั้นตอนที่สองนะครับ
สวรรค์รำไรยามไรจันทรา
อันนี้ขั้นตอนที่ตอนที่สามครับโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยครับดู
มืดฟ้ามัวดิน น้ำตาหลั่งรินกล้ำกลืน
อย่าพยายามทำให้ดวงตาของท่านบอดด้วยตัวเอง
เหลือเพียงหัวใจรักอัน
อาการของไข้ผีห่าแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับระยะของการติดเชื้อ ซึ่งส่วนใหญ่จะกินเวลาราว สอง นาที ยกเว้นช่วงสุดท้ายซึ่งไม่มีจุดมุ่งหมายและระยะเวลาที่แน่นอน
สดใส อยู่ไหนกันเล่า ช่วยปลอบเรายิ้มชื่
การ ระยะที่หนึ่ง การติดเชื้อจาก การสบตา
น
ในระยะนี้ตาของผู้ติดเชื้อจะบอด อย่างถาวรใน ข้างใดข้างหนึ่ง หรืออาจเกิดกับตาทั้งสอง อะไรเนี่ย อันนี้มันบังอ่านไม่ออก
สวรรค์จะมัวสลัว
อ๋อ มีอาการคลื่นไส้รุนแรง เวียนศีรษะ และหมดสติ โดยอาการคลื่นไส้และเวียนศีรษะอาจเกิดขึ้นเป็นครั้ง คราว
เพียงใด ไม่หายคลายคืนรักคงยั่งยื
ลูกตาและบริเวณรอบดวงตาของผู้ติดเชื้อเริ่มบวม และรูม่านตาจะขยายใหญ่ผิดปกติ ผู้ติดเชื้ออาจมีเหงื่อออกมาก คลื่นไส้ และปวดบริเวณใบหน้าส่วนบน
นมิคลาย เปรียบรักคนจน
ระยะที่สอง การสลายของมวลกล้ามเนื้อ
เหมือนวิมานตระการพ้น
เมื่อสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ มากขึ้น การบิดเกร็งและสูญสลายจะเกิดขึ้น ในทุก อะไรนะ อณูของ บริเวณใต้ลำคอ เหนือ คอและกลาง เอ้ย คาง โดยในระยะนี้อาการของไข้ผีห่าจะเกิดขึ้นในระยะเวลาราว สามสิบห้า วินาที
สร้างอยู่บนฟ้า ย ตราบ
โดยในระยะนี้ผู้ติดเชื้อจะประสบความเจ็บปวดอย่างสาหัส
ฟ้าดิ
เข้าสู่ภาวะใกล้เสียชีวิต เฮ้ย ตกใจหมดเลย
นมาลายแต่ รักไม่หายไม่คลายโรยรา
ระยะที่สามระยะสุดท้ายนะครับ ถึงระยะสุดท้ายสักทีนะครับ เส้นเลือดภายในสมองอาจแตก และลูกตาของผู้ติดเชื้อจะระเบิดออก ทำให้เกิดการติดเชื้อโดยตรงของแผลบริเวณลูกตา
รักกันซื่อตรงแล้วคงสักวันสวรรค์สว่าง ช่วยส่อง
เนี่ย จากการศึกษามีการคาดการณ์ว่าผู้ติดเชื้อจะได้ยินเสียงดังในหัวของพวกเขา ก่อนที่จะเกิดอาการอัมพาตและเริ่มกรีดร้องเสียงดัง
ทางรักข้า ค
การศึกษาแสดงให้เห็นว่านี่อาจเป็นสัญญาณเพื่อบอก เฮ้ย เพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้ติดเชื้อ ทว่าประชาชนได้รับการแนะนำให้งดเว้นจากการติดต่อสัมผัส หรือการให้ช่วยเหลือผู้ติดเชื้อด้วยวิธีใดก็ตาม
อยหาดวงใจดังไรตะวัน คอยแสงจันทรา
ไม่เป็นที่ทราบกันว่าแผลนี้สามารถติดเชื้อได้ในระยะเวลาเท่าใด อาการนี้ยังคงอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบจากนักระบาดวิทยา
ขอจงเม
ไม่เคยได้ยินเลยครับเพื่อนๆ นักระบาดวิทยาไม่เคยได้ยินอ่ะ เพิ่งเคยได้มารู้ตอนนี้นะครับ
ตาสว่าง
มีอะไรตอบไหมวะ
เราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของไข้ผีห่าได้อีกต่อไป ไม่มีแนวทางสำหรับการรักษาหรือเยียวยาอาการของโรคในระยะยาวให้เป็นที่ประจักษ์ณขณะนี้ โปรดบอกลาบุตรหลานของท่านทำในสิ่งที่ปรารถ
โอ้โห ช่วยอะไรไม่ได้นะครับเพื่อนๆดู
นา นี่คือการบอกลาครั้ง
ขนาดรัฐบาลนักข่าวยัง ยังช่วยเหลือไม่ได้เลยครับ
สุดท้ายของท่าน โปรดทราบ นี่คือการบอกลาครั้งสุดท้าย นี่คือการบอกลาครั้งสุดท้าย นี่คือการบอก
อะไรต่อวะเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นไหมอะ เคจบเสียที โอ้โห น่ากลัวสุดสุดสุดๆเลยครับ โอ้ตกใจหมด โอเค จบไปแล้วครับสำหรับใครชอบกดไลค์แชร์ subscribe ช่อง Lookmai channel หลานคนจีนแล้วก็ช่องสำรองของผมด้วยนะครับ โอเคครับ โอ้โห โคตรสะดุ้งโคตรหลอนสุดๆเลยครับ ตอนที่ภาพสยองมันเด้งขึ้นมาครับ โอ้โห หัวใจเต้นนะครับ ดู โอ้โห เต้นเลย โอเค ขอแค่นี้นะครับ โคตรสนุก โคตรระทึก โคตร โคตรหลอนเลยครับเพื่อนๆ โอเค เพื่อนๆ ก็มีโอกาสไปดูนี้ที่ช่อง h e s t e r ที วี นะครับ ดูครับนี่ที่ช่องนะครับ ช่องเขานะครับ ช่องผมบอกนะครับว่าช่อง h e s t e r ที วี นะครับ ก็โด่งดังนะครับ ก็ดังมากกับการทำ analog horror นะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าดังหรือเปล่า ดังแค่ไหนนะครับ โอเค งั้นก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ เซียเซียไทยกุยทุกคนด้วยครับ ใจเจียน สวัสดีครับ